สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station ค่ะ คุยกันวันละนิดชีวิตชิลๆค่ะ อ่ะ กิจกรรมของ ผู้ มากประสบการณ์หมายถึงผู้สูงวัยนะคะ ก็ปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะ สบายตาสบายใจนะคะ Bishop Castle เป็นอะไรที่คลาสสิก เคียงคู่สวนกุหลาบจริงๆค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมา แนะนำกุหลาบสีส้มที่มีอยู่ในสวนของตัวเองค่ะ ตอนแรกคิดว่ามีอยู่แค่ต้นสองต้น นับไปนับมามีอยู่หลายต้นทีเดียวละค่ะ กุหลาบที่พี่นำมา คุยในช่องสบายจังนะคะ ก็จะเป็นกุหลาบที่พี่ปลูกเองนะคะ แล้วก็จะใช้ประสบการณ์ซึ่ง อาจจะไม่ค่อย อ่า มีแนวทางทางวิชาการสักเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์จริงๆนะคะ มีผิดบ้างมีถูกบ้าง หรืออาจจะแตกต่างจากบ้านอื่นๆนะคะ กุหลาบสีส้มของพี่มีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ พี่มีกุหลาบสีส้มอยู่ห้าต้นนะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่ม และก็กุหลาบพุ่มกึ่งเลยค่ะ ต้นแรกต้นนี้ Vuvuzela เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ สายพันธุ์ของฮอลแลนด์ค่ะ แต่เป็นกุหลาบที่พี่เลี้ยงเอาไว้แบบ เอ่อ จะว่ายังไงดี จะโตก็ไม่โต จะ เอ่อ บอกไม่ถูก คือเป็นพุ่ม ดูไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่จริงๆแล้วเขาทนมากๆ ทนจริงๆ ทน คือปลูกไว้เนี่ย เอ่อ อากาศร้อนนะ ปลูกไว้กลางแจ้ง แดดร้อนฝน เอ่อ แดดร้อยฝนร้อย แล้วก็ เอ่อ ไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นกุหลาบที่ออกดอกสม่ำเสมอ ดอกสีสวย ก้านดอกแข็ง แต่ มัน ทรงมันไม่สวยอะ ทรงของต้นหรือว่าทรงของ ดอกกุหลาบนะนะคะ แต่พี่เห็นเนี่ยใน ที่เขาขายออนไลน์นะ ขายเป็นไม้กระถางเนี่ย Vuvuzela ของคนอื่นเขาสวยนะ แต่ของพี่เนี่ย มันยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ ดู ไม่ค่อยจะ เอ่อ บริบูรณ์เต็มที่ แต่สีเนี่ยสวยจริงๆค่ะ แล้วก็ดอกเขาก็เป็นดอกที่ ดอกใหญ่ กลีบแน่น แต่เวลาเขาบานเขาก็ไม่ได้บานแบะออกไปนะ รวมๆแล้วก็ถือว่าสวยนะ แต่เพี้ยรักนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพี้ยรักเพี้ยหลงค่ะ สำหรับ Vuvuzela ที่สวนของพี่นะ ซึ่งอาจจะเทียบกับที่สวนอื่นก็อาจจะไม่ได้ ต้นที่สองค่ะ คือ Romantic TuTu เป็นกุหลาบเลื้อยสายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ สีส้มได้ใจจริงๆ นอกจากจะมีสีที่สดสวยแล้วเนี่ยนะคะ กลิ่นก็หอมด้วยสำหรับ Romantic TuTu นะคะ เป็นกุหลาบทรง เอ่อ เลื้อยแบบเลื้อยสูงเลย แล้วก็ ออกดอกเป็นช่อ ถ้าต้นที่สมบูรณ์เนี่ยจะออกดอกเป็นช่อแบบ ช่อหนึ่งจะมีหลายดอกมาก แล้วก็ สีสะดุดตาจริงๆ ถ้าเราปลูกนะคะ ลงดิน หรือคุณถ้าปลูกลงในกระถางก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยอะ ให้ต้นเขาสมบูรณ์เนี่ยจะได้ดอกที่สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะพี่ซื้อออนไลน์มาค่ะ ปลูกได้ปีกว่ายังไม่ถึงสองปีดีนะคะ ก็ได้ดอกที่สวยปลูกลงดินค่ะ มันก็เลยดูแลง่ายนะคะ กลิ่น กับสีได้ใจค่ะ ปลูกกันเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ London Eye ก็เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ เป็นกุหลาบทรงพุ่มค่ะ เป็นกุหลาบที่บอกเลยว่าซื้อมาแล้วตรงปกมากๆ ดอก ที่เห็นในเพจที่เขาขายยังไงนะคะ เรามาปลูกก็ได้อย่างนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะปลูกในที่ที่มีอากาศร้อน London Eye ก็ออกดอกได้ ใหญ่ ก้านดอกแข็งแรงสวยมากๆเลยค่ะ ต้นถัดมาคือ Lady of Shallot ค่ะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ เลื้อยสูงสูงทำนองเดียวกับ Romantic TuTu เลย แล้วสีสวยมาก สีสวยจริงๆ แต่ถ้าถามว่าตรงกับ รูปที่ซื้อไหม คือรูปที่เขาขายในออนไลน์เนี่ย ดอกจะดกมาก น่าจะถ่ายจากต่างประเทศนะ อากาศน่าจะไม่เหมือนบ้านเรา แต่พอมาปลูกในที่ที่อากาศร้อนๆ อย่าง อย่างบ้านพี่ที่อยู่ที่สมุทรสาคร ออกดอกไม่ดกมากนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยสวย สีสวย ตรง ตรงปกทีเดียวนะคะ แต่ ลักษณะดอกเนี่ยก็อาจจะ กลีบไม่แน่นเท่ากับในรูปที่เห็นนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนจริงๆปลูกไว้กลางแจ้งด้วยค่ะ ต้นสุดท้ายนะคะ อับราฮัมดาบี้ค่ะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษ เป็นพุ่มกึ่งเลื้อยนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนเองค่ะ ดอกใหญ่มาก เป็นกุหลาบที่มีสีสวย แล้วก็ทนโรคทนแดด ในช่วงระยะเวลาที่พี่ปลูกมาเนี่ยนะคะ ชอบเลยแหละค่ะต้นนี้ ใครสนใจต้นไหนลองหามาปลูกนะคะ ทั้งห้าต้นเนี่ย ปลูกได้ดีในอากาศบ้านเราทีเดียวนะคะ สำหรับสวนพี่ซึ่งเป็นสวน กลางแจ้งแหละ แดดร้อยฝนร้อยก็ปลูกได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ